เงิน สิบแปด ธันวาคมซ้ายมือ Wanghin Por.Chaiwat ขวามือชิงชัยคงอุดมพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ที่เวทีราชดำเนิน สวมกางเกงสีแดงครับนักชกจากสุราษฎร์นะครับดอนศักดิ์สุราษฎร์ธานีครับ Wanghin Por.Chaiwat อายุ ยี่สิบห้า ปีอดีตแชมเปี้ยนเข็มขัดสองเส้นนะครับหนึ่งร้อยแปดกับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ กางเกงสีน้ำเงินปิงภูทรนะครับลูกพี่ของวังหินกางเกงสีน้ำเงินครับทางซ้ายมือถีบนำไปก่อนนี่คือชิงชัยคงอุดมครับนักชกจากปราจีนบุรีอดีตแชมเปี้ยนรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เหมือนกัน นี่เคยเป็นแชมป์รุ่นเดียวกันเวทีเดียวกันมาก่อนนะครับเพียงแต่ว่าต่างยุคกันชิงชัยนั้นอายุยี่สิบสามวังหินยี่สิบห้า หนึ่งและสองรวมกันขึ้นมานะผู้ชมเชื่อแหม สูงยาวโอ้โหเล่นก้านคอเลยครับวังหินนี่จอมล่าก้านคอคนหนึ่งนะครับ แม่ขึ้นมานี่เล่นก้านคอซะเลยครับไฟสูงเหลือเกิน ผู้ชมบอกว่าวังหินในกระดูกดีกว่าเยอะครับผ่านมวยดีมามากกว่าก็ให้ได้เปรียบหนึ่งเท่าตัวเลยครับ มั่นใจครับแต่ว่าแต่ชิงชัยก็อดีตแชมเปี้ยนเหมือนกันครับถ้าไม่แน่จริงก็ไม่เป็นแชมเปี้ยนแล้วครับมวย ขึ้นมาแม่ราคาแพงเหลือเกินครับขึ้นมาในหนึ่งเท่าตัวเลยวางแข้งไส้ทีหนึ่ง วังหินนั้นซ้ายขวาของแกนี่แม่ตวัดขึ้นก้านคอนี่มองแทบไม่ทันแล้วครับถ้าคู่สู้เผลอกาดตกก็เรียบร้อย เอาละครับศอกระยะประชิดทีหนึ่งชิงชัย ขยับขยับเข้าไปหา นี่น้องคายสอประภัสสรครับเทรนเนอร์ของค่ายคงอุดม อดีตแหมยอดมวย ระดับเกรด เอ ของเมืองไทยเรียกน้องคายสอประภัสสรนี่ ชิงชัยก็เขี่ยไป สามสี่ ทีแต่ไม่รุนแรงครับ วังหินนี่เมื่อก่อนนี่แหมเข่าสวยแล้วก็แข้งนี่รุนแรงครับซ้ายขวาขึ้นบนตวัดเร็วครับก้านคอเนี่ยแหมไม่เอาแล้วครับ ขวางแล้วก็กวาดแล้วก็ผลักไปลูกนี้สอนนักรบเกียรติวายุภักษ์เก่งนะครับลูกเตะกวาดลักษณะอย่างนี้ ขยับล่อหลอกวางแข้งก็ยกแข้งบัง ถีบไส้ทีหนึ่งยาวกว่าแล้วครับวังหิน ชิงชัยก็เข้าลำบากหน่อยหมดยกที่สอง นักชกจากแดนใต้ครับ นี่คุณ นิคมภูลชื่นครับผู้จัดการค่ายชิงชัยของชิงชัยคงอุดมนะครับ บอกว่าถ้าล็อกได้ตีเลยเพราะว่าชิงชัยนั้นเป็นมวยเข่าอาชีพครับแล้วล็อกคอนี่ล็อกแข็งเหลือเกินแขนแข็งคุณปิงภูทรครับ บอกให้ถีบนำแล้วก็เตะกวาดเลยครับคุณปิงบอกวังหินบอกแหมเรามันยาวอยู่แล้ววังหินนั้นถือว่าเป็นมวยที่ช่วงล่างยาวมากนะครับช่วงขายาวจริงๆยกที่สามครับ หมดยกที่สองยังไม่มีอะไรกันเลยครับแต่ว่าวังหินได้เปรียบห้าเท่าตัวไปแล้วผู้ชมเชื่อแหละครับว่าแหมกระดูกมวยของวังหินนั้นดีกว่า ชิงชัยครับจะสอดสอดบนไม่ได้ก็ล็อกใต้ปีก วังหินดันหน้าดันหน้าพลิกไม่ล้มอีกครับยกเตะก็ไม่ได้ ดูครับมวยยังไม่มีอะไรกันครับแต่ว่าผู้ชมนั้นเชื่อครับ ดันแขนไว้ไม่ให้จับคอแล้วครับดูครับว่าจับไม่ให้จับคอครับล็อกได้แขนเดียวครับคุณนิคมภูมิชื่นลุ้นครับสั่งให้ล็อกล็อกไม่ได้ดูครับวังหินแกไม่ให้ล็อกอ้าวแล้วครับผลักเตะซะด้วยแทงซะอีกทีหนึ่งกรรมการบอกระวังกระจับ โดนกระจับหรือเปล่าวางแข้งซ้ายเต็มหน้าท้องครับ จิ้มหมัดขวา ล็อกได้ไหมล็อกตีได้ไหมอ้าวแล้วครับยกขาปั๊บหลุดมาเลยครับ วางแข้ง แหมดูครับ พอจับขาแกก็พับขาเลยนะครับถีบยัน ฟโอ้ยฟันศอกลูกนี้เกือบหล่นครับอือหือวังหิน ว้าวเอาแล้วครับนี่แหละครับไฟสูงเหลือเกินครับก้านคออีกแล้ว อือหืออย่าเผลอนะครับมาทั้งซ้ายและขวาด้วยครับก้านคอดันครับไม่ให้จับด้วยดูครับวังหินแหมรังเกียจรังงอนเหลือเกินอยากจะกอดไม่ให้กอดครับดูสิครับ ดูครับกอดไม่ได้แกเกรงแขนไว้ครับ เอาแล้วครับฟันศอกบ้างแล้วชิงชัย ไม่ถึงครับวังหินนี่แหมรังเกียจเหลือเกินถีบอีกก้ม คว้าคอดูครับตีได้ไหม วังหินเตรียมจะดันแล้วนะครับเตรียมจะดันแล้ว ดันออกไปแล้วครับจับไม่ได้ แหมชิงชัยคว้าคอไม่ได้ก็เหนื่อยหัวใจครับเพราะแกเป็นมวยเข่าอาชีพโดนถีบอีกแล้ว จิ้มหมัด หมัดแกไม่แรงครับไม่ใช่มวยหมัดอาชีพ คว้าได้ไหม คว้าล่างก็วังหินบอกคว้าไปเลยครับหักทิ้งลงไปเลยครับทิ้งเททิ้งเลย แม่ ชิงชัยมาวันนี้ลำบากครับเจอมวยเหลี่ยมจัดๆอย่างนี้มวยนี่พอผ่านมวยมาเยอะนี่กระดูกจะแข็งอ้าวดูครับดูครับแม่ฟันศอกเป็นของง่ายเลยครับหมุนออกข้างๆตัว นะครับยกขาล่อล่อล่อหลอกครับหลอกบ้างล่อบ้างแล้วก็หมุนวางแข้งจิ้มหมัดไม่แรงครับจิ้มไปเลยครับไม่แรงวังหินบอกจิ้มมันเลยครับไม่แรงอย่างนี้อย่าจิ้มแรงๆไม่ให้จิ้ม วางแข้งสักทีหนึ่ง เอาครับหมัดแกไม่ใช่มวยหมัดอาชีพครับโดนเตะแล้ว เอาครับต่อยก็ไม่แรงคว้าได้ไหมคว้าได้แขนเดียวก็ตีลำบากดูครับตีไม่ได้ หมดยกที่สามพอดีแม่กรรมการชาติชายกระโดดขวาง กรรมการตัวใหญ่เหลือเกินครับห้ามไม้ไทสันนี่สบายโอ้โหฟันศอกลูกนี้เกือบหล่นนะครับ ว่าปัดปัดแขนอยู่ดีเผลอก็ฟันศอกแล้วนี่ครับไฟสูงครับเป็นปลายเท้าแหมเต็มเต็มแข้งนี่สงสัยลืมญาติ อือหือดูครับยกขาแทงเข่าแกเห็นยืนขาเดียวหักเลยครับเททิ้งซะเลย หมดยกที่สามครับก็เหมือนเดิมครับ สี่เท่าตัวเอาครับให้ยกบังแล้วสาดแข้ง คุณปิงบอกว่าบอกวังหินแล้วครับ คุณนิคมบอกชิงชัยว่าต่อยหลายๆหมัดแล้วก็จับตีครับบอกอย่างนั้น ยกที่สี่ครับ วังหินกางเกงสีแดงครับนักชกจากดอนศักดิ์สุราษฎร์ธานีได้เปรียบห้าเท่าตัว โอ้ยดูครับคว้าจะฟันจะคว้าคอตีเข่าก็โดนฟันศอก มวยนี่บางทีนี่ศอกระยะประชิดนี่ไปคว้าคอเขาไม่ได้นะครับพอคว้าคอเข้าหน้าเราว่างครับหน้าว่างนี่หลังมาเลยครับหลังแซงเลยครับหลังแซงก็คือศอกครับมาเลย จิ้มหมัดครับชิงชัยแหมแต่ว่าแกไม่ใช่มวยหมัดอาชีพครับต่อยได้จังๆนะครับแต่ว่าน้ำหนักมันไม่มีครับ เหน็บเข่าจับได้แขนโอ้โหเททิ้งอีกแล้วแม่เททิ้งเก่งจริงๆอือจิ้มหมัดอีกแล้วโดนวางแข้งดันแล้ววาง โดนโอ้โหแทงดอกนี้ครับเต็มเต็มหน้าท้องดูครับคว้าไม่ได้โดนแทงแล้วครับ ดูครับแกไม่ให้คว้าครับวังหิน เพราะว่าชิงชัยนี่อย่าไปให้แกล็อกคอครับล็อกยังกับตุ๊กแกเนี่ยดูครับล็อกได้ไหม ล็อกได้แขนเดียวโดนเททิ้งแล้วอือเกือบโดนตามน้ำไปแล้ว แทงดักโอ้ยลูกนี้หมุนตัว กรรมการว่าไงครับโดนกระจับ กรรมการบอกขอเวลานอกครับ ก็ประคองชิงชัยขึ้น เอายังไงครับกวักมือพี่เลี้ยงให้มาหามไปปฐมพยาบาลเลยครับแต่ชิงชัยแหมบิดเหลือเกินบอกจุกเหลือเกินอาจารย์ พี่เลี้ยงขึ้นมาครับก็คงจะให้พักนะครับให้พักให้ไปปฐมพยาบาลคงไม่จับแพ้ฟาวแฟนมวยก็มองว่าเอายังไงกันแน่ดูครับช้าครั้งอ้าวลูกนี้โคนขาครับไม่ได้โดนกระจับอ้าวกรรมการเป็นเตือนกระจับซะอีกโดนโคนขาซ้ายครับ อ๋อแต่มุมนี้คล้ายๆว่าโดนกระจับแต่ว่ามุมที่ชัดเจนก็คือโดนโคนขาซ้ายครับ ก็พักปฐมพยาบาลน้องคายบอกไม่ไหวครับไม่ไหวจะเอาชนะฟาวหรืออย่างไร กรรมการไม่ไหวครับน้องคายบอกกรรมการไม่ไหว กรรมการบอกว่าให้พักห้านาทีถ้าหากว่าไม่ขึ้นมาจะตัดสินแพ้เลยนะ ก็ให้แพ้อ้าวอย่างนั้นถ้ากรรมการบอกอย่างนี้ก็ต้องขึ้นชกต่อสิครับแม่กรรมการ ชิงชัยบอกเอาครับเอาก็เอาแล้วอย่างนี้ ต้องขึ้นแล้วครับไม่ขึ้นก็เดี๋ยวตัดสินให้เราแพ้ชกต่อครับ กรรมการตรวจกระจับเอาละครับชกกันต่อครับ กรรมการเตือนว่าอย่าแทงเข่ากระจับแหมถ้ากรรมการบอกว่าอย่าเตือนว่าอย่าแทงเข่ากระจับก็แสดงว่าเมื่อกี้แทงเข่ากระจับสิครับเอ๊ะเอายังไงกรรมการ อ้าวแทงเข่ากระจับคืนกรรมการบอกไม่ได้น้องไม่ใช่แก้แค้นกันด้วยการแทงเข่ากระจับเอาละครับบางทีนักมวยนี่โดนโดนแทงเข่ากระจับเห็นกรรมการช่วยอะไรไม่ได้ก็แทงคืนท่านเลยเรียกว่าตาต่อตาฟันต่อฟันนี่เป็นยกที่สี่ครับกางเกงสีแดงได้เปรียบห้าเท่าตัวครับจิ้มหมัด มาจิ้มมาเบาเหลือเกินมาดูครับนี่กองเชียร์ของฝ่ายชิงชัยคงอุดม มวยต่อยเบาๆอย่างนี้ก็แหมเรียกว่าต่อยสุนัขไม่ร้องแล้วนี่ก็ไม่น่ากลัวหมดยกที่สี่ ก็มีเสียงตะโกนหัวเราะกันนิดหน่อยกรรมการก็แหมบางทีก็ <laughs> ดูไม่ออกครับ เหมือนตัดสินถูกแต่ทำ แสดงอาการก็ยังไม่รู้พูดแล้วก็วิจารณ์กรรมการก็ไม่ดีครับอย่าพูดดีกว่าก็นี่ทั้งในช่วงพักยกนะครับ ยกสุดท้ายครับกางเกงสีแดงครับวังหินได้เปรียบยี่สิบเท่าตัวครับ ก็คงลำบากครับชิงชัยท่าทางแหมหมัดก็ไม่แรงวันนี้ทำอะไรก็ลำบากครับ ต่อย วันนี้ไม่รุนแรงครับมาวันนี้เหมือนจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับวังหินแหมเจอมวยไม่แข็งแรงนี่วังหินก็ยิ้มสิครับเพราะแกเหลี่ยมเยอะกอดแล้วครับ กอดแกไม่ให้ล็อกคอแกหรอกครับล็อกอย่างนี้วังหินบอกไม่กลัว ถ้าแขนสองแขนยังไม่เลื้อยขึ้นคอแล้วควบคู่คีบคอนี่แกไม่กลัวครับ ชิงชัยเดินจะจิ้มหมัดก็ลำบากครับขณะนี้เป็นรองเยอะ วังหินก็ยื่นแยบถอยถอยครับคุมรูปมวยอย่างเดียวครับคอยเสียงระฆังหมดยกสุดท้าย จะเข้าป้ายแล้วครับตอนนี้ จิ้มหมัดก็ไม่ถึงเหน็บสักทีวังหินหมุนออกข้างแม่วันนี้วังหินวังหินนี่ชกสบายเหลือเกินนะครับ มวยไม่ดุวังหินไม่กลัวครับกลัวอย่างเดียวคือมวยพันดุ วังหินโดยธรรมชาติแกเป็นมวยแรงน้อยอยู่แล้วแรงน้อยกับแรงน้อยด้วยกันแกไม่กลัวใคร ไม่ทำแล้วครับ สบายสบายแล้ว ชิงชัยก็ทำท่าทางคล้ายจะสารภาพไม่เอาต่อครับเอาไว้ไฟหน้าดีกว่าเราจะซ้อมมาดีๆและมาสู้กับนายใหม่ ไฟนี้นายเอาไปก่อนกันแล้วกัน ขยับขยับก็คอยเสียงหมดยกครับหมดยก ไม่ฮึดแล้วครับลูกนี้มันชิงชัยไม่เอาแล้วไม่ฮึดดีกว่าเอาไว้ไฟหน้าค่อยว่ากันใหม่ กรรมการก็รับใบให้คะแนนครับ ก็ no problem ครับไม่มีปัญหากางเกงสีแดงวังหินแน่นอน แหมถ้าหันไปทางน้ำเงินนี่ เวทีถล่มแน่นอนครับวังหินปอชัยวัฒน์ครับชนะคะแนนแบบสบาย